ชิมหน่อยชิมหน่อย อือหือ บางเบากรอบมาก สวัสดีจ้ามาเปิดคลิปกันที่ จานข้าวของคุณแรมโบ้นะคะวันนี้ทำไก่ตุ๋นจ้ะ หอมจะทานกับก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแต่ว่าคุณแรมโบ้ทานกับข้าวแบบนี้นะคะ ด้วยผักชีค่ะคุณแรมโบ้เขาทานนะคะ ผักชีไทย จ้ะเดี๋ยวขอไปเสิร์ฟคุณแรมโบ้ก่อนนะคะจากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวทานไปพร้อมๆกันวันนี้ก็มีเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยกันอีกแล้วค่ะ
อืม อร่อยมากๆ Tack så mycket älskling. ขอบคุณครับ Det
ขอบคุณค่ะ
passar bra med kallt väder. 3 minus. Åh.
<laughs> ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะ Varsågod tack själv แกบอกขอบคุณมากครับที่รักมันเหมาะมากสำหรับอากาศติดลบ3องศาจ้ะ ปล่อยให้แกทานตรงนี้แกดูทีวีดูข่าวอยู่จ้ะจ้ะก็มาแนะนำความประหยัดนะคะพี่น้องคือเราซื้อพูยูเลิกมาหรือว่าต้นหอมใหญ่ของที่นี่นะคะ นี่คือพอมาถึงบ้านเราก็มาตัดออกค่ะ ส่วนนี้ตัดออกนะคะ แล้วก็เอาส่วนรากมาแช่แก้วน้ำไว้ค่ะแม้แต่ก้านโหระพาหอมก็มาแช่แก้วไว้นะคะ ถ้ามันงอกเราก็ได้ไปปักชำ พอเราตัดส่วนนี้เอาไว้ในตู้เย็นก่อนนะ แล้วปล่อยไว้อาทิตย์หนึ่งพี่น้องดูค่ะ นี่คือ อาทิตย์หนึ่งมันแตกขึ้นมายาวกว่าที่เราตัดออกอีกค่ะดูนะ เนี่ยค่ะ เท่ากับว่าเราซื้อต้นหนึ่งได้2ต้นอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับแม่ครัว นักประหยัดนะจ๊ะ จากนี้เราก็จะมาตัดเขาอีกจ้ะ ตัดส่วนนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราได้เท่ากับ2ต้นแล้วนะคะ แล้วอันนี้เขาก็จะขึ้นมาใหม่ค่ะ เราอาจจะได้3ต้นจนกว่า หน่อไอ้ เขียวๆพวกนี้มันจะแทงขึ้นมาอีกเดี๋ยวเรามาอัปเดตต้นที่3กัน ในวันต่อไปนะคะอันนี้เราก็เก็บเข้าตู้เย็นเลยค่ะ เก็บรักษาได้นานนะคะแล้วยิ่งเมืองเย็นนะ บ้านเมืองเขามันเย็นมันพืชผักมันเน่ายากเราก็เอา พลาสติกแว็กหุ้มไว้แบบนี้นะคะสดนานเก็บได้โอ้เป็นเดือนจ้ะ เรามีก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์นะคะแล้วก็เส้นหมี่ค่ะนี่ มีเหนียวนุ่มเลยค่ะ เดี๋ยวจะแช่น้ำไว้นะคะก่อนที่เราจะนำมาลวกแล้วก็มาจัด ก๋วยเตี๋ยวกันจ้ะ จ้ะนี่นะคะส่วนนี้เป็นเส้นหมี่จ้ะ ส่วนนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะหอมก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทานเส้นหมี่ก่อนหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อนจ้ะ ก่อนจะมาจัดชามนะคะเรามาดูไก่ตุ๋นของเรานะคะ อันนี้เป็นกระเทียมดองนะคะ เทียมดองแล้วก็ไอ้ที่ลอยอยู่นั่นคือกระหล่ำนะคะเราต้มด้วยแกนกระหล่ำแล้วก็ใส่กระหล่ำลงไปเพราะว่าหอมไม่ได้เอาหนังไก่ลงไปด้วยนะคะ มีสะโพกด้วยนะอันนี้เป็นหัวผักกาดค่ะ นี่ก็เป็นรากผักชีนะคะแล้วก็มีเครื่องตุ๋นเหมือนคล้ายๆกับ พะโล้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นขาไก่อันนี้แครอทในสวนของเรานะคะ นี่เป็นกระหล่ำค่ะกระหล่ำ มันจะเอารสหวานของแกนกระหล่ำนะคะ จ้ะนี่นะคะแกนกระหล่ำค่ะอันนี้เป็นขาแห้งนะคะที่มองเห็นดำๆนั้น เนี่ยแกนกระหล่ำทานได้นะคะเป็นหวานด้วยอันนี้ เดือดเราหอมปิดไฟไว้แล้วจ้ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นอกไก่นะคะใส่อกไก่ไป4อกนะคะแล้วก็สะโพกไป3ค่ะ นี่ ต้มน้ำเตรียมลวกเส้นนะคะ ลวกด้วยกระชอนอันนี้ใบใหญ่หน่อย อันนี้ใบเล็กเอาใบใหญ่ดีกว่าจ้ะ น้ำเดือดแล้วจ้า เส้นก๋วยเตี๋ยวใกล้จะสุกหอมก็เลยใส่เส้นหมี่ลงไปจ้ะนี่วันนี้ก็เลยทานทั้งเส้นหมี่แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะ จากนี้ก็จะลวกผักค่ะ เป็น กระหล่ำนะคะแล้วก็ ผักกาดจ้ะ ผักกาด ก็คือ โรมันสลัดนะคะ ให้เป็นผักใบเขียวสักนิดนึงจ้ะ โอเคได้ละอันนี้ปิดไฟเลย น้ำตาลทรายจ้า เพราะว่าหอมทำไม่ จัดเท่าไหร่ เผื่อคุณแรมโบ้ทานด้วย พริกป่นนะคะ ถั่วลิสงค่ะ น้ำปลาค่ะ มะนาวนะคะ ทานรสไหนเติมอะไรก็เติมเอานะคะพี่น้อง อาหารไม่มีสูตรตายตัวจะชอบอะไรก็จัดไปจ้า คุณแรมโบ้เอาจานมาคืน แกว่ง น้ำไว้ให้เรียบร้อย <laughs> บอกอร่อยมากเกลี้ยงจานเลยจ้ะ กระเทียมเจียวนะคะ ก็จะใส่เยอะหน่อย ชอบชอบ ตามด้วยนี่เลยจ้า ต้นหอมของเรานะคะ และผักชีไทยค่ะ มีแคบหมูฝรั่งมาด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าแคบหมูฝรั่ง มันจะล้ำเหมือนแคบหมูบ้านเฮาก็ ชิมหน่อยชิมหน่อย อือหือ พร้อมแล้วพร้อมแล้วจ้า มาทานไปพร้อมๆกันจ้าพี่น้องจ้าโอ้โห สุดยอดเลยจ้าเมนูนี้ ก่อนจะทานมาดูจ้าจระเข้ฟาดหาง เต็มห้องครัวเลยพี่น้อง มีทั้งหมด 4-5 พุ่มนะ พุ่มใหญ่ขนาดนี้จะไม่มีบ้านให้อยู่แล้ว แล้วรูออกลูกๆมาเต็มเลยจ้ะพี่น้องจ๋า งามมากงามมาก มาจ้าพี่น้องจ้ามาทานด้วยกันจ้า อุ้ยท้องร้อง <laughs> ครบเครื่องเลย ครบเครื่องสำหรับ ครัวเล็กๆของเรา <laughs> อร่อยมากจ้ะ คุณแรมโบ้ยังไม่ได้ทานเส้นนะ สุดยอด คุณแรมโบ้ดูรายการเขา แข่งรถหรืออะไรนี่แหละ เปื่อย หัวผักกาดนะเราซื้อมาแล้วทานไม่หมดจ้ะหัวมันยาวไป ตัดแล้วก็เอาเข้าตู้แช่ไว้จ้ะปอกเรียบร้อย สุดยอดไปอีก เสียงพ่อบ้าน
Jo, det visste länge.
เด็กก๊อต
Mm. Mm.
Tack så mycket
Mm.
แอบตัดผมให้แล้วนะคะ
Ont i mycket.
อ้าว
Ont i bä.
ฝรั่งเขาจะขอบคุณกันทุกครั้งนะคะ ถ้าใครทำอาหารจะ Tack för mat Tack för maten ก็คือขอบคุณสำหรับอาหาร เราเองก็ต้องขอบคุณเขาด้วยจ้ะ ค่อยๆเคี้ยว เสียวเรื่องถั่วลิสงจ้ะ เดี๋ยวมันไปชนเอาฟันปวด คุณแรมโบ้ซื้อไก่มาเยอะจัง เอาหู ลืมแคบหมูพี่น้อง โอ้โห คงจะมีคนหลายหลายคนบอกว่าทำไมไม่กินแคบหมู ลืม ใจก็จดจ่ออยู่กับก๋วยเตี๋ยว อร่อยจ้ะ ถูกกว่าของบ้านเรานะแต่ว่า นานๆจะเห็นเท พูดถึงเรื่องซามิเขาโทรมาหาพ่อเขานะคะ ก็เล่าให้ฟังว่า น้องออรอนไม่สบายจ้ะ ไม่ได้ไปโรงเรียน คือ feber ก็คือตัวร้อนน่ะเป็นไข้หวัดจ้ะ Förkyld เป็นไข้หวัด แล้วซามิต้องไปโรงเรียนจ้ะ ซามิไปเรียน จอนนี่ไปทำงานจ้ะ คุณตาบอกว่าพ่อไม่ไปได้ไหม เพราะว่า คุณแรมโบ้ก็ต้องดูแลตัวเอง พ่อบอกว่า ตอนนี้ก็คือ รอ คำสั่งจากคุณหมออยู่ ว่า ถ้ามีคน ที่จองคิวเอาไว้แล้วเกิดการเจ็บป่วยแล้วก็มาผ่าตัดหัวเข่าไม่ได้ พ่อก็จะได้ไปถ้าเกิดพ่อไม่สบายพ่อก็จะพลาดโอกาสนั้น สามีก็เข้าใจจ้ะ แต่ตอนแรกก็ไม่เข้าใจ ทีนี้ คุณปู่คุณย่าน่ะก็อยู่ใกล้กว่าคุณแรมโบ้แต่สามีบอกว่า โรซาก็คือชื่อของแม่ย่านะ ชื่อของแม่ย่าของสามีนั่นแหละ ชื่อของย่าของน้องออรอนน่ะ ซึ่งแปลว่ากุหลาบจ้ะคุณย่ากุหลาบแล้วกัน ไม่ค่อยสบาย เขาก็ไม่อยากให้หลานไปติดหวัดย่า พ่อก็บอกว่าพ่อก็ไม่อยากติดหวัดหลานเหมือนกัน พูดถึงเรื่อง ซามิไปโรงเรียนนะคะตอนนี้ซามิเขา ไปเรียน เรียนในด้านวิชาชีพนะคะเขาจะไปเรียนเอาใบประกาศเพื่อจะทำงานกับ โรงเรียนเด็กก็คือดอกิจน่ะโรงเรียนอนุบาลเนี่ยจ้ะ จะเรียนในด้านวิชาชีพเรียนเอาใบประกาศ ถามคุณแรมโบ้ว่า ลูกจะเรียนประมาณกี่ปีประมาณ3 หรือ 4 ปีคิดดูนะพี่น้อง ทำงานในสวีเดนมันไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปแล้วเข้าไปสมัครงานทำงานได้เลยนะ จะต้องมีใบประกาศ ในเฉพาะงานนั้นๆ เพื่อรับเป็นพนักงานประจำ หรือว่าที่นี่เขาเรียกว่า fast jobb นะ แต่ที่อย่างผักกาดหอม ทำโรงเรียนอนุบาลแบบว่าไปดูแลเด็กๆ อันนั้นก็คือเป็น vikarie เป็น รับจ็อบนะในช่วงฤดูร้อนจากพนักงานประจำเขาหยุดเขาลาเราก็ไปทำแบบนั้นนะใช่ไหมบ้านอยู่บ้านเดิมผักกาดหอมก็ ดูแล น้องๆอนุบาลนี่แหละค่ะ ตอนแรกก็คือ <coughs> พ่อน้องออรอน โดนปลดออกจาก เป็นพนักงานที่เขาปลดพนักงานออกกันเยอะๆนะจ๊ะ เนาะพ่อน้องออรอนก็โดนด้วย ตอนนี้เขาได้งานใหม่แล้ว แล้วตอนแรกก็คือ แม่น้องออรอน ทำงานดูแลผู้สูงอายุนะ เหมือนอาชีพเดียวกับคุณย่านะจ๊ะ แล้วก็เหมือนอาชีพเดียวกับที่เขาดูแลคุณย่านั่นแหละ ดูแลผู้สูงอายุจ้ะ ลูกเขาเรียนทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เรียนทางเรียนในบ้านนั่นแหละ แต่ในบางครั้งเหมือนกับว่าจะต้องไปโรงเรียน พบครูพบปะสังสรรค์อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจน่าจะใช่ ทีนี้ มาพูดถึงว่าทำไมซามิถึงได้เรียกแม่ย่าเรียกชื่อเฉยๆ เขาจะเรียกย่าก็ได้นะคะ เรียกให้ลูกพาลูกเรียกก็ได้ แต่ถ้าตัวเขาเรียกชื่อเองเนี่ยเขาจะเรียกชื่อนะ ก็พ่อน้องออรอนเนี่ยเรียกคุณย่านะ เรียกย่าทวดเนี่ยเรียกชื่อเฉยๆนะ กุลิ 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 ก็คือเรียกชื่อเฉยๆ เรียกคุณแรมโบ้ก็ไมเกนก็คือ ไมเคิลนั่นแหละ มิเกะนั่นแหละ เรียกชื่อเฉยๆจ้ะ เดี๋ยววันนี้ก็ได้ยินซามิเรียก แม่ของจอนนี่ว่า กุหลาบ <laughs> อยู่ทางบ้านเราก็ ดูถูกโดนตำหนิไปถึงพ่อแม่แหละ ไม่สั่งสอนลูกเหรอ ทำไมไร้มารยาท ไม่เรียกปู่ย่าตายาย ไม่เรียกพ่อปู่แม่ย่า เคยมีคำถามเข้ามานะว่าทำไมน้องออรอนถึงไม่เรียกผักกาดหอมว่ายาย เขาไม่เรียกนะคะ คิดดูว่าพ่อน้องออรอนเน่ะเป็นหลานเขยก็ยังเรียกแม่คุณย่าเนี่ยเรียกชื่อเฉยๆ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันกับสามีนะ เขามีลูกกันสองคน แต่เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ถือว่าที่นี่เขาไม่ได้เรียกกันว่าเป็นผัวเมีย เขาจะไม่เรียกอะไรกันตามสถานะนะคะ อย่างผักกาดหอมนี่ จดทะเบียนสมรสกับคุณแรมโบ้เนี่ย เราไม่ได้แต่งงานกัน จดทะเบียนสมรสเฉยๆ ก็เขาก็เรียกว่า man och fru คือผัวและเมียหรือสามีภรรยา เพราะว่าตามกฎหมายนะคะ ผักกาดหอมก็จะเรียกแม่ย่าว่า <coughs> สวาโม หรือว่าแม่ย่านะ แต่ว่าจะไม่ค่อยเรียกหอมก็จะเรียกคุณแม่เลยก็คือ Morsan เรียกตามคุณแรมโบ้เลยค่ะ นี่คือคนไทยเราจะเรียกและนับถือผู้ใหญ่ เราจะไม่สามารถไปเรียกชื่อเฉยๆนะคะ สวีเดนเขาจะเรียกตามสถานะแบบว่าถูกต้องเป๊ะเลยนะ ถ้ายังไม่แต่งงาน ถ้าอยู่บ้านเดียวกันยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเหมือนพ่อน้องอรอนและสามีนั่นเขาเรียกว่า sambo ค่ะ ถ้าจดทะเบียนสมรสกันแล้วเขาก็เรียก man och fru ผัวกับเมียนะคะ หรือว่าถ้าคบกันหนุ่มๆสาวๆเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวเขาคบกันเป็นแฟนกันก็ flickvän pojkvän <laughs> เรียกยากหน่อย หรือ สมมติว่า คนหนึ่งอยู่บ้านของใครของมันนานๆก็จะมาเจอกัน เขาเรียกว่า särbo นะคะ särbo ไม่ใช่ sambo sambo ก็คืออยู่บ้านเดียวกันเลย เหมือนพ่อน้องอรอนและน้องสามีนะ นั่นเขาเรียกว่า sambo โอ้ยสุดยอดสุดยอด อร่อยมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียกให้ถูกสถานะแล้ว ออรอนเรียกผักกาดหอมว่าวารีทุกคนเรียกวาลี ออรอนก็เรียกวาลีออรอนเขาจะไม่มาเรียกเราว่า โมโมไม่ได้นะหรือว่าเราจะไป เรียกตัวเองว่า เอานั่นมาให้ยายหน่อยภาษาของเขาอย่างนั้นก็ไม่ได้นะถือว่า ไม่ถูกกาลเทศะจ้ะเดี๋ยวคนอื่นก็มองหน้าเอาเขาไปเป็นหลานคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ไปเป็นพ่อเป็นแม่คุณตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้นะคะแต่ว่า ครอบครัว คนไทยอย่างลูกๆผักกาดหอมเรียกคุณแรมโบ้ว่าป้าป๊านะคะ ลูกคุณแรมโบ้เรียกผักกาดหอมว่าวารี อ้าว คอเสื้อพับ <laughs> อร่อยจนลืมดูเสื้อผ้า นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็ จัดเมนูอร่อย แล้วก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆมาพูดคุยกันจ้ะเผื่อได้ เป็นกฎความรู้ให้กับหลายๆท่าน ที่ ไม่เคยรู้เนาะ ถ้าจะดู ประเทศสวีเดนเนี่ยถ้าดูว่าเขาแต่งงานกัน หรือยังหรือคนนั้นโสดหรือไม่โสดให้ดูแหวนที่นิ้วนาง ข้างซ้ายนะคะอันนี้มองในกล้องมันจะเป็นข้างขวานะเพราะว่าผักกาดหอมหมุนกล้องมาเป็นกล้องหน้ามันไม่ใช่กล้องหลังจ้ะ นี่คือข้างซ้ายจ้ะนี่คือข้างขวา กินไปคุยไปหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อร่อยมาก แต่แคบหมูนี่ เค็มนะเค็มจ้ะ ถูกกว่าของไทยแต่อร่อยไม่เท่าของไทยนะคะ คือเครดิตแคบหมูบ้านเฮาเนอร์ล้ำกว่า เค็มก็ ทานกันนี่พอดีแต่ว่ากรอบมาก คุณย่าดีขึ้นนะคะ โทรคุยเสียงแจ๋วเลย ดีใจหลานชายไปอยู่ด้วยจนดึก บอกว่าอยู่จนรับไม้ต่อจากคนที่จะมาดูแลต่อคุณย่าก็คือ hemtjänst นะคะ ก็คือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุจ้ะ อร่อยเหลือก้ำเหลือเกิน อันนี้ ออกนอกจอให้กับพี่น้องที่น่ารักทุกท่านเลยจ้ะ สามเกลอนะคะ น้องปทุมทิพย์สายหวานเอาขนมหวานมาแลกนะ บอกว่าส่งออกนอกจอให้หน่อย <laughs> หัวแก่นตะวัน มันฝรั่ง แครอท เอาละ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจจ้า วันนี้ก็มาเข้าครัวทำกินง่ายๆ ครัวไทยในสวีเดนไปพร้อมๆกันนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วยร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า